สวัสดีครับ <coughs> มาอ่านไพ่แรนดอมใน topic หัวข้อ เส้นทางต่อไปในวันข้างหน้าของคุณจะเป็น อย่างไร เป็นการอ่านพลังงานรวม ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นไกด์นำทางไม่ควรยึดติดนำไปใช้กับชีวิตจริง ใช้วิจารณญาณในการรับชม สิ่งใดเหมาะสมเอาไว้ สิ่งใดไม่ดีวางไว้ตรงนี้ คุณ จะเป็นเช่นไร ต่อไปข้างหน้า คนอะไรลืมหัวข้อตัวเองเร็วจริง คุณจะได้พบเจอกับความรัก หรือมี อะไรเข้ามาให้คุณตัดสินใจ ความลังเลสงสัย กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้น ความวิตก กับเรื่องงานเรื่องเงิน คุณเป็นคนที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อย หรืออีกความหมายหนึ่งคือคุณกำลังจะได้รับข่าวสาร ใน ไม่ช้านี้ อาจจะเป็น อีก2 ชั่วโมงนะ เป็นไงของผมเร็วไหมของคนอื่นนี่เป็นเดือนนะ คุณต้องพัฒนาความสามารถ เพื่อข้ามผ่าน กับเรื่องที่เข้ามาท้าทาย คุณมีศรัทธาคุณมีความหวัง คุณมีแรงพลังและคุณมีความตั้งใจความเสียสละของคุณเป็นผลอยู่แล้วโอ้ my god คุณทำไปเลยครับสิ่งที่คุณต้องการรับรองดีแน่นอนเพราะ The Sun ออกมาแล้ว ผมเห็นไพ่ใบนี้อะไรแล้วผมอยากจะจบคลิปเลยอ่ะคือมันจบแล้วอ่ะ จะอะไรอีกอ่ะ ใช่ไหม มันเต็มล้นอ่ะไพ่ใบนี้ The Sun ต่อก็ได้ โอ้ยสบายใจแล้ว The Sun ออกมาดักเลยให้เรียบร้อยแล้ว โอ้ การความกล้าเผชิญหน้าสิ่งใหม่ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความเจริญก้าวหน้าสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ สิ่งที่คุณรอคอยคุณเป็นคนที่ คุณอาจจะกำลังรอคอยกับอะไรบางอย่างหรือ คนบางคน อาจจะแอบมีการคาดหวังกับเรื่องนั้นๆ คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่มีความฉลาด มีความเฉียบขาด ในการ ตัดสินใจ และมีความเป็นธรรม คุณควรที่จะแบ่งปันหรือทำบุญบ้าง คุณอาจจะละเลยเรื่องพวกนี้ไป ซึ่งไม่เป็นไร การทำบุญมีหลายวิธี คุณอาจจะมีการ ต้องตัดสินใจที่จะเลือก หรือมี อะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณเลือก และหลายครั้งสิ่งที่คุณเลือกมันจะนำปัญหามาให้ โอ้ยเอ็มเพสมาเว้ย เอ็มเพสมาเอ็มเพสมาทีไรนึกถึงเจตลอดเลย เอ็มเพสโอ้ความมั่งคั่งอาจจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลัง มีผู้ใหญ่ใจดีที่คอยจะหนุนหลังคุณ คุณรู้จักที่จะ ความ คุณเริ่มต้นที่จะมี ความรับผิดชอบเหรอ ใช่ไหม อย่าว่าค่อยเด้อ คุณเป็นคนที่มองการไกลด้วยและมีวิสัยทัศน์กว้างไกล คุณจะคอยดู สอดส่องสายตาดูผู้อื่นอยู่เสมอว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้ว และคุณควรจะพักผ่อนบ้าง อย่าหักโหมเกินไป สิ่งที่คุณขอ สิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้คุณรู้ไว้ คุณเป็นลูกรักจักรวาล ทุกการกระทำทุกปัญหา ทุกความก้าวหน้าที่เข้ามาอยู่ในสายตาของเบื้องบนเสมอ ถึงแม้คุณจะมีความลังเลสงสัย ถึงแม้คุณจะอาจจะคาดหวังกับความสำเร็จ แต่คุณมั่นใจในตรงนี้ให้คุณเดินหน้าทำสิ่งต่างๆพัฒนาศักยภาพมุ่งมั่นในสิ่งที่ต้องการทำมันอย่าง รวดเร็ว เพราะคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วอาจจะเพิ่งมีการ เริ่มต้นในการที่จะบริหาร เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่าย บางทีบางครั้งคุณก็อาจจะใช้จ่ายไปในทางที่สุ่มเสี่ยง หรือไม่เหมาะไม่ควร ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์แต่ คุณก็เป็นคนที่ ใจบุญสุนทานไปด้วยในตัว คุณมักจะแบ่งปันสิ่งที่คุณได้รับมาเสมอ คุณแยกแยะออก ว่าสิ่งไหนควรไม่ควร ความหวังความศรัทธาอยู่คู่คุณตลอด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะมีอะไรมาให้คุณ มักจะเสนอโอกาสหรือ สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่เสมอ ให้คุณพักผ่อนอย่าบีบคั้นตัวเองจนเกินไปเพราะสิ่งที่คุณเลือกต่อไป อาจจะ ส่งผลต่ออนาคตของคุณในภายภาคหน้า ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับผู้ที่บังเอิญผ่านมาเจอแต่สำหรับผมคุณไม่บังเอิญมันเป็นวาระที่เราต้องเจอกันขาดตกบกพร่องตรงไหนขออภัยไว้ณตรงนี้คลิปหน้าจะพัฒนาให้ดี ไม่มีเจตนาที่จะนำพาศาสตร์นี้มาย่ำยีไม่มีเจตนาที่จะนำพาศาสตร์นี้มาเอาเปรียบผู้ใดไม่มีเจตนาที่จะเอาศาสตร์นี้ มา ทำร้ายหรือด้อยค่าใคร นักอ่านไพ่ทุกคนที่ผมเคยดูผ่านมาถือเป็นอาจารย์ทุกคน หากมีคำติชม พร้อมน้อมรับเพื่อมาแก้ไข คลิปนี้ก็ขอลากันแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ